สกร ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ สี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ ประชุมคณะครูและบุคลากรประจำสัปดาห์ และสรุปข้อมูลการจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาประกันคุณภาพการศึกษาภายใน รองรับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก และสรุปผลการดำเนินงานประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้นายไพฑูรย์ชุนสะอาด ครู พร้อมด้วยนางประนอมแสงสิน ครูอาสาสมัคร ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนันและผู้ใหญ่บ้าน ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกเจ็ด ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครู กศน.ตำบลทั้ง สาม ตำบล เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้งานระบบสารสนเทศ Thailand Zero Dropout ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ แปด วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ครูกศน.ตำบล ครูประจำศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ครูผู้สอนคนพิการและบรรณารักษ์ เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ วันที่ แปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ และนายไพฑูรย์ชุนสะอาด ครู พร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สกร ประจำจังหวัดสระแก้ว ครั้งที่ เก้าทับสองห้าหกเจ็ด วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ ประชุมคณะครูและบุคลากรประจำสัปดาห์ ชี้แจงข้อราชการ วางแผนการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ นิเทศติดตามกิจกรรม คณะครูสกรตำบลวังทอง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบกลุ่มและปฐมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ ได้นิเทศติดตามและให้กำลังใจนักศึกษากลุ่มวังสมบูรณ์ ศูนย์สอง พร้อมกับมอบรางวัลให้นักศึกษาที่ได้คะแนนสูงสุดในการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต ในภาคเรียนที่หนึ่งทับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผลสอบปลายภาคในภาคเรียนที่หนึ่งทับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร เข้าร่วมโครงการประเพณีวันลอยกระทง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้นายไพฑูรย์ชุนสะอาดครู นางกรวิภาสร้อยยังสุขครูอาสาสมัคร และนางสาวอภิชยาพัชนี ครูผู้สอนคนพิการ มอบสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และความช่วยเหลืออื่นทางด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้นางสาวอภิชยาพัชนี ครูผู้สอนคนพิการ และนางสาวพัชราพร สมสกุลชัย บรรณรักษ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษาผู้พิการและผู้ปกครอง วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ เข้าร่วมประชุมวางแผนพัฒนาห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอวัฒนานคร วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ระดับจังหวัดประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผอ.สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้นายไพฑูรย์ชุนสะอาดครู นำคณะครูและบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยนางสาวพัชราพร สมสกุลชัย เข้าร่วมโครงการศึกษาดูงาน การจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สองทับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการปรับปรุงแผนส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ นำโดยกิจกรรมตรวจสุขภาพกาย สุขภาพจิตขั้นพื้นฐานของผู้เรียน ให้กับนักศึกษาในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ นำโดยนางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกร ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร นำนักศึกษาเข้าร่วมการสุ่มตรวจสารเสพติดในปัสสาวะนักเรียนนักศึกษา อำเภอวังสมบูรณ์ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการสุ่มตรวจสารเสพติดในปัสสาวะนักศึกษา ไม่พบนักศึกษาที่มีสารเสพติดในปัสสาวะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ จัดพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้จบการศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังสมบูรณ์ จัดกิจกรรมโครงการสร้างการรับรู้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และส่งเสริมคุณธรรมรู้เท่าทันภัยยาเสพติด วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพชรปวีสิริโชตินอก ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครูให้การต้อนรับ นายโกเมน จินาวัน ผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดสระแก้วและคณะ ลงพื้นที่นิเทศตรวจเยี่ยม การดำเนินงานของสกรระดับตำบล วังใหม่และวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว สกรระดับอำเภอวังสมบูรณ์ ขอขอบคุณครับ